สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปาล์มอีกแล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มากันในชุดนอนกันเลยทีเดียวไม่ใช่กำลังจะนอนนะ เพิ่งตื่น อ่าโอเคแต่ว่าตื่นมาแล้วก็อยากจะคุยกับทุกๆคนเลยนะค่ะอ่าใครสนใจนะคะอยากดูดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวปาล์มจะขึ้น ที่ติดต่อไว้ให้นะหรือว่าติดต่อหลังบ้านมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะปามก็จะใช้น้องคนนี้เลย น้องเอ่อ Flower Spirit Tarot นะคะอันนี้น้องน่ารักมากเลยนะ เป็นแบบแนวการ์ตูนการ์ตูนนี่ หลัง หลังไพ่น้องนะเป็นแบบนี้ เป็นดอกไม้ นะอ่า ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะสำหรับหัวข้อนะคะเราก็จะมา พูดถึง คนที่คุณแอบไปปิ๊งแอบไปเล็งแอบไปชอบเขาไว้เนี่ยเขาจะรู้ตัวบ้างไหมนะว่าคุณน่ะ ชอบเขานี่ค่ะอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาดู energy คุณก่อนนะ โอเค ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองภาพเขาน่ารักนะ ใบที่สาม สำหรับ energy ของคุณนะ คุณเนี่ย เป็นคนพูดจาแบบพูดจาดีพูดจาเก่งมีวาทศิลป์ที่ดีนะสามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้ดีเลยแล้วคำพูดของคุณน่ะ สามารถเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ฟังได้ด้วย หรือบางครั้งเนี่ยเวลาคุณเจอใครที่รู้สึกว่า เขามีปัญหาเขาท้อแท้มา คำพูดของคุณน่ะ สามารถทำให้เขาอะ กลับมามีชีวิตชีวากลับมาฮึกเหิมเป็นแรงบันดาลใจให้เขาให้เขากลับมาสู้ใหม่กลับมาเหมือนฟื้นขึ้นมาลุกขึ้นมาได้นะคะอ่านี่คือ เอ่อ energy ของคุณนะคะรวมถึงว่า คำพูดของคุณเนี่ยสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวคุณเองได้ด้วยนะอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่า แล้วเขาล่ะ รู้ไหมนะ ว่า คุณน่ะ ชอบเขานี่ อ่ะได้แล้วนะคะ ใบที่หนึ่งนะ ใบที่สอง ใบที่สาม อ่ะปามว่าเขารู้นะว่าคุณน่ะชอบเอ่อคุณน่ะชอบเขาแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะ อาจจะอยู่ในฐานะของผู้ใหญ่ อยู่ในฐานะคือ ต้องนิ่งต้องวางตัวต้องวางท่าวางมาดนะเขาไม่สามารถที่จะแสดงอะไรออกมาได้เลยอีกทั้งบางทีคุณน่ะเข้าหาเขาในลักษณะของเรื่องการงาน ไปขอคำปรึกษา ไปคุยธุระปะปังอย่างเงี้ย คือคุณก็อาศัยเรื่องพวกนี้นะที่จะทำให้ได้ไปพบไปเจอเขา ทำให้เขายังต้องวางท่าวางมาดนะคะทำตัวเคร่งขรึมไม่แสดงออกนะว่า ชอบหรือไม่ชอบคิดยังไงคุณเนี่ยมองเขาไม่ออกเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปาว่าเขาก็อาจจะมีอาการหวั่นไหวอยู่บ้างนะไม่งั้นเขาคงไม่วางมาดขนาดนี้เลยอ่า บางทีคุณก็ลองจากแค่คุยงานนะลองเปลี่ยนเป็นไปคุย เรื่อง อื่นๆแบบไร้สาระบ้างอะแบบ เรื่องกินเรื่องเที่ยว เรื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางทีก็ถามแบบความชอบรสนิยมส่วนตัวหรือลองสังเกตอะไรรอบๆตัวเขานะว่าเขาชอบอะไรมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีกิจกรรมพิเศษอะไรว่างๆไปทำอะไร อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ลองหยิบยกเรื่องพวกนั้นนะมาคุยกับเขา อ่ะมันอาจจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้มันมากๆขึ้นได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอลากันเพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกการติดตามนะคะรวมถึง ผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของปามนะคะ วันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย